Camry รุ่นหายากเข้ามาแล้วพี่ขาปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G นะคะ เป็นน้ำมันล้วน ไมล์แสนสองปี สิบเจ็ด รถมือเดียวนะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส ฟรีดาวน์ได้เลยนะพี่ๆผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ภายในสวยรถในสภาพเดิมโรงงานสภาพนางฟ้าเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจทัก inbox สอบถามดูคลิปเต็มคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆนะคะ พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันทออโต้ วันนี้อยู่กับช่องรถเก๋งเกรด เอ นะคะสำหรับวันนี้หนูนำรถเข้าใหม่มาให้รับชมหนึ่งคัน มีเข้ามาอีกแล้วนะคะพี่ๆเครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส นะคะ แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว G เบนซินล้วนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะพี่ๆ กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะ อยากมาดูรถตัวจริง อยากมาลองขับมาลอง test ได้ พี่ๆสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยสำหรับวันนี้นำมาให้รับชมนะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่าง สนใจแล้วโทรเข้ามานะคะ เราไปดูเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถและออปชั่นกันเลยดีกว่าคุณพี่ขาแต่ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะว่าของหนูนะคะ มีบริการตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด และมีใบเซอร์การันตี โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดระดับ ห้า ดาวนะคะ คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวปลดระวางมาอีกเช่นเคยนะคะ สภาพตัวรถสวยไม่มีร่องรอยชนหนักนะคะ หรือว่าไม่มีร่องรอยครูดขูดฟุตบาทมาเลย สภาพเนียนๆแบบนี้นะคะ นี่ สภาพสวยมากนะ สองจุดห้า นะคะ เนียนกริบเลยไม่มีร่องรอย เหลี่ยมสันคมบอดี้มาเดิมหมด อันนี้วนให้ดูรอบคันก่อนนะคะสำหรับใครที่มองหาไปใช้งาน คันนี้ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆ มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศไทย มีบริการส่งรถไฟแนนซ์อ่ะมีบริการส่งรถให้นะคะ ถึงหน้าบ้านนะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ มีเล่มพร้อมโอน พี่ๆทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ มาดูด้านหน้าคันนี้กันนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน ไฟ daytime running light ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกคู่หน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง ตำแหน่งมีมาให้ครบ กระจังหน้าเดิมโรงงานนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงเดิม แม็กเดิมอลลอยนะคะคันนี้ แม็กอลลอยเดิมโรงงาน รัดมาด้วยยาง ตัวนี้เป็นยางดันลอปนะคะ ดิสเบรกเนี่ยมีมาสี่ล้ออยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวยางนี่ยางใหม่ๆอยู่นะพี่ๆวิ่งกันอีกยาวๆเลยนะคะ ดอกเยอะๆแบบนี้ เหลี่ยมสันคมบอดี้นะคะ ทุกอย่างมาเดิมหมดเลยนะคะ ได้สภาพเดิมสวยๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว มาพร้อมกับระบบ Blind Spot Monitor เป็นการแจ้งเตือนมุมอับของตัวรถ กระจกพับเดิมโรงงานนะคะ มือเปิด Smart Entry Keyless นะ สวยมากๆนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะมาเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยเลยนะคะไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาผิวพรรณเหลี่ยมสันบอดี้เดิมสวยๆของหนูรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะคะซ่อม หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะคะซ่อมอู่นะพี่ๆนะเหลี่ยมสันคมหัวน็อต มา คิว ซี ทุกจุดเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลา ปรับเซตที่นั่งของตำแหน่งผู้ขับได้สองตำแหน่งเป็น Memory Set นะคะแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกกระจกปรับออโต้สี่บานนะคะแผงประตูเนี่ยสวยทุกบานนะกระจก part เดิมนะคะเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นก็ตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังแบบสี signature แบบนี้เลยเดินด้ายมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะเบาะสีส้มอิฐไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะอ่าไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานะคะที่สำคัญตัวเบาะนี้เขาเป็นเบาะเดิมนะ นี่นะคะสภาพสวยแบบนี้พร้อมใช้งานนะแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะสำหรับตัวเบาะนี่ปรับหกทิศทางแล้วก็มีปุ่มดันหลังมาให้อีกสองตำแหน่งนะคะ สภาพสวยมากๆมีในส่วนของ อันนี้จะเป็นเปิดกระจกนะคะด้านข้างนะแล้วก็ระบบ traction control blind spot monitor parking sensor นะคะ Engine Start Stop ให้แล้วนะคะตัวนี้เป็น Push Start ไมล์แสนสองค่ะพี่ๆดูได้เลยนี่ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องสตาร์ทติดนะหนูขับออกมาถ่ายข้างนอกนะคะเร่งปกติเลยนะไม่มีสะดุดนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์สภาพสวยๆไมล์เดิมแบบนี้นะคะพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลยนะข้อดีของรถรุ่นนี้คืออะไรหนึ่งคือราคามันเบามันตกลงมาจากราคาป้ายแดงค่อนข้างเยอะและโฉมนี้รุ่นนี้อึดถึกทนคนเล่นกันเยอะคุณพี่แต่คันนี้ได้ออปชั่นครบแล้วในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าพี่ๆท่านใดสนใจให้รีบทักให้รีบติดต่อมาเพราะว่าตัวรถมีแค่คันเดียวเลยตอนนี้นะคะไมล์แสนสองเท่านั้นรถปีสิบเจ็ดนะวิ่งปกติเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าและปรับแบบง่ายๆเลยนะไม่มีสะดุดแรงสิ้นระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะพวงมาลัยเขาจะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแต่ว่าเป็นหนังเดิมจากโรงงานนะดูได้เลยรถเขาใช้งานน้อยเนาะตัวพวงมาลัยก็จะไม่มีร่องรอยลอกล่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะอันนี้นะเหมือนของเดิมมาเนี่ยนะมันเป็นลายไม้มาอยู่แล้วนะคะ Kevlar ตรงนี้หนูไม่แน่ใจว่าลูกค้าไปติดเสริมเพิ่มเติมมาหรือเปล่าแต่ว่าของเดิมมันก็จะลักษณะแบบนี้แหละนะคะ มีปรับเซตม่านหน้าจอรับโทรได้นะคะในส่วนของหน้าจอพวงมาลัยตรงนี้นะคะในส่วนของตัวมือพวงมาลัยตรงนี้แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะกดเปลี่ยน เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงกด back กลับกดโฮเสียงแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะในส่วนของพวงมาลัยเนาะออปชันที่ให้มาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ให้มาเยอะนะ ตรงนี้จะได้เป็นเบรกเท้าแล้วนะคะ พี่ๆหนูขออนุญาตนะนี่เหยียบให้ดูแบบนี้นะ เป็นเบรกเท้านะคะ เกียร์ออโต้มี shift lock มาให้นะคะ ช่องเก็บของเก็บวางแก้ว ยู เอส บี Power Outlet นะคะ มีมาให้เหมือนกันตรงนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีมา เปิดม่านหลังแบบไฟฟ้า ช่องวางของวางบุหรี่ได้ตรงนี้ แอร์เนี่ยนะโคตรทันสมัยนะพี่ๆนะ จะเป็นแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะคะ แยกโซนอิสระซ้ายขวาเลยลมแอร์เย็นนะคะ ปรับในส่วนของอุณหภูมิแอร์ได้ แล้วก็มีลมเย็นลมร้อนมาให้ อันนี้แยกโซนซ้ายขวา ในส่วนของจอเนี่ยเขาจะได้กล้องถอยมาในตัวด้วยนะคะกะระยะถอยจอดให้ของกล้องด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้เห็นแบบชัดเจนเลย มีเส้นฟ้าเส้นเหลืองเส้นแดงให้ มีระบบ Navigator นำทางมาให้ด้วยเป็นแบบดาวเทียมนะคะ ไม่ต้องใช้บลูทูธก็ได้อ่าไม่ต้องใช้บลูทูธเข้าเครื่องเรา หรือว่าไม่ต้องใช้ในส่วนของ อินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้อันนี้นะคะ คุ้มค่านะ นี่ มีมาให้ครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ ยู เอส บี บลูทูธเข้าเครื่อง หรือว่าจะเสียบเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ลิงก์ได้แบบไร้สายได้นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ปกติหมดเลยตรงนี้นะ volume นะคะ อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ แต่มันจะขึ้น Navigator นำทางให้แบบนี้ ก็ยกเลิกตั้งค่าได้ จอนี้เป็นจอ เจ บี แอล นะพี่ๆนะ เป็นของ เจ บี แอล นะคะ โอ้สวยมากนะคะ อันนี้น่าน่าสนใจนะ น่าสนใจมากๆนะคะคันนี้บอกเลยว่าครบคุ้มๆนะคะ กระจกตัดแสงเป็นออโต้นะคะ ไฟเก๋งก็เป็นไส้ แอล อี ดี เอาเป็นไส้ฮาโลเจนสีส้ม ที่บังแดดมีกระจกมาให้ มีไฟสองหน้า มีช่องเก็บแว่นตาให้ปกติคุณพี่ คันนี้ได้แอร์แบ็กแล้วรอบคันเจ็ดใบนะคะ คอนโซลก็จะเป็นลายไม้ ตัดกับตัวที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ กระจกออโต้สี่บานเลย เบาะปรับไฟฟ้าด้านข้างของผู้ขับได้ด้วย นี่แบบนี้นะคะ ปรับเอนระดับได้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ คันนี้นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มี wireless charge มาให้ด้วย ออปชั่นครบนะ นี่ ด้านในก็มีช่องเก็บสัมภาระมาให้นะคะ เป็นที่วางแขน พร้อมช่องเก็บสัมภาระแบบนี้กว้างเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะพี่ๆ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบเจ็ด โอ้โห คุ้มจริงนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆนะคะ ไปชมในส่วนของด้านท้ายแล้วก็เข้าชมห้องเครื่องยนต์ด้วยนะคะ คันนี้ก็เรียกมาแค่แสนสองรถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์มานะคะ ราคาคุ้ม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนี่โคตรคุ้มเลยนะ สภาพไม่เยินไม่ยับเลย ใหม่กิฟอยู่นะคะ แอร์ตอนสองด้านหลังมีมาให้นะคะ เบาะตึงๆนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนตรงกลางให้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บแก้วน้ำมา ด้านหลังเนี่ยมันจะทะลุไปได้เนาะ สามารถวางของหย่อนของได้นะคะ Camry เนี่ยมีเกือบทุกคันนะคะ ถ้าแบบนี้ กระจกออโต้นะ หลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งาน ม่านหลังเขาได้เป็นไฟฟ้าม่านข้างเขาจะเป็น manual รถผู้บริหารแบบนี้เลยนะคะค่อนข้างที่จะ private นิดนึงนะคะ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะซุ้มเสา A มาเดิมหมดเลยคันนี้เราดูแลให้ทุกจุดนะล้างชงทำสปาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ยางนี่ก็ได้ยางปีใหม่ไปเลยแม็กเดิมอัลลอยไม่มีร่องรอยเลยสักจุดไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งกล้องถอยหลังเดิมโรงงานแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะไม่มีร่องรอยนะ สภาพสวยมากนะคะ กระจกเดิมติดระบบนะคะในส่วนของระบบไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้แล้วกระจกพาร์ทเดิมโรงงานนะคะนี่ สวยพร้อมใช้งานค่ะ ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะ ให้ดูเลยโครงสร้างบอดี้เหลี่ยมลายตัวรถมาเดิมหมดไฟท้ายไทโคอิโตะเดิมโรงงาน สวยจริงนะคะ ใครสนใจให้รีบทักมาได้เลยก่อนติดจองนะพี่ๆนะมีคันเดียวนะคะก่อนติดจองจองแล้วก็คือจบเลยแน่ๆราคาแค่นี้นะคะราคาดีนะ sealer ทุกอย่างเดิมๆฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพร้อยอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติไม่มีตกท้องช้าง มาดูในส่วนของชุดแม่แรงยางอะไหล่นะคะว่าเขาให้มาครบเซตไหมมีชำรุดหล่นหายหรือเปล่านะคะ มาดูนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงยางอะไหล่นี่ยางใหม่ๆอยู่เลยนะพี่ๆนะชุดแม่แรงยางอะไหล่มาครบเซตนะคะคันนี้ นี่ ประแจไขอยู่ครบ sealer เดิมๆนะคะซีลราดทางยางมะพร้าวตำแหน่งเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยนะคะไม่มีตัดต่อตัดตอนเล่มไม่มีเต็มไม่มีชำรุดสูญหายการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะคะ มีเล่มครบจบ จัดไฟแนนซ์ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนไม่ต้องห่วงนะคะว่าตัวรถจะโยนร้อมแมวมาเรารับประกันให้ถ้ามีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกาตกน้ำกลับสีกรอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมนำรถมาคืนได้เลยยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ สวยมากๆพร้อมใช้งานเลยคันนี้ นี่ ให้ดูนะภายในสวยทุกจุดทุกมุมนะคะเบาะนี่สวยมากหนูชอบสีเบาะมากๆนะ ผ่อนแค่หมื่นต้นๆนะพี่ๆห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเลยนะพี่ๆอยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์ทักหาหนูได้เลยนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้มีแค่คันเดียวนะล็อกเด็กใช้งานปกติทุกอย่างนะคะ สองจุดห้า จี เนี่ยมันค่อนข้างหายากนะพี่ๆเพราะว่าเวลามันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันไปเร็วมากนะคะแล้วยิ่งรถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะหนูบอกเลยว่าอยู่ไม่นานนะคะอยู่ไม่นานนะลูกค้า walk in หน้าบริษัทและจบแน่นอนนะคะคันนี้ สวยมากนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะนี่ เดิมทุกจุดนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะแผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงแจ้งปีผลิตชัดเจนเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะสำหรับใครที่สนใจพี่ๆรีบทักเข้ามาได้เลย ช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้วนะคะมอกเดิมโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้ อย่ารอช้านะคะออปชั่นครบจัดเต็มตัวรถสวยสภาพนางฟ้าทักเข้ามาได้นะคะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้เรียบร้อย พี่ๆท่านใดสนใจนะ ติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถเดี๋ยวส่งให้ทางช่องทาง ไลน์ นะคะท่านใดสนใจทักมาได้เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ นี่ เขาจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็จะเปิดได้แบบเปิดสะดวกเลย ยกข้างเดียวก็เปิดได้ โช้คใช้งานปกตินะคะ สปอตเม็ดอาร์ตรูกลมทุกอย่างสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะ แบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราดูแลให้นะคะ ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพหนูเปลี่ยนลูกใหม่ให้เหลี่ยมสันโคมของหัวน็อตไฟด้านหน้าไทโคอิโตะเดิมหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเนาะ สภาพสวยกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตทุกอย่างอยู่ครบกรองอากาศนะคะหม้อน้ำ coolant ใดๆก็ตามมาเดิมหมดเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะปั๊ม เอ บี เอส สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยนะคะแท่นเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมไม่มีของเหลวไหลเยิ้มนะคะเป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ สี่สูบสิบหก วาล์วนะคะ เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้ากระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศไทยนะคะพี่ๆมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะแล้วก็ดูแลให้ทุกจุดรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ แห้งสนิทเลยนะ สายพานก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานปกติดีนะคะตัวรถไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ดูแลให้แบตเตอรี่ด้วยนะคะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีโดนงัดโดนแงะปั๊มเดิมโตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะเม็ดอาร์ครูกลมสภาพสวยนี่สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพปกติไม่มีตกท้องช้างเลยนะคะฉลากคำเตือนมาเดิมมาครบหมดเลย สภาพสวยมากนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ให้รีบทักมาได้เลยนะ น้องกลัวว่ามันจะติดจองก่อนมากๆคุณพี่เพราะว่ารถมันมีคันเดียวด้วย และได้สภาพสวยขนาดนี้นะคะ ไปเร็วแน่นอนนะคะ น้องฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Camry สองจุด ห้า จี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล รถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ คุณพี่ท่านใดสนใจช่องทางติดต่อน้องขึ้นให้ด้านล่างแล้วโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะน้องขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ